สวัสดีครับ ผมนายขวัญชัย ไกรดวง อายุ สี่สิบสาม ปี พิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย ได้รับการจ้างงานจากบริษัท พัฒน์พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด ทำงานปีที่เจ็ดแล้วครับ งานที่ได้รับมอบหมาย คือดูแลทำความสะอาดอาคารและบริเวณโรงเรียน งานช่วยนักการภารโรงตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ ซ่อมแซมอุปกรณ์และอาคารที่ชำรุดเสียหายครับ แล้วก็จะมีงานช่วยธุรการทีมงานถ่ายเอกสาร แล้วก็ช่วยดูแลน้องๆนักเรียนบ้างเป็นบางครั้งครับ ความภูมิใจที่ได้ทำงานในหน่วยงานนี้ก็คือดีใจที่ได้ช่วยดูแลความสะอาด แล้วก็ได้ช่วยดูแลน้องๆนักเรียน และดีใจที่ได้เรียนศึกษาการใช้งานคอมพิวเตอร์ จากเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่ช่วยสอนครับ ด้านการดูแลสุขภาพ ผมก็ได้เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ทำให้สุขภาพดีขึ้น และรู้จักหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ พวกหวานจัด เค็มจัด แล้วก็อาหารที่มันจัดนะครับ ก็ยังหมั่นออกกำลังกายอยู่เป็นประจำเพื่อสุขภาพที่ดีครับผม ด้านการออมและอาชีพเสริม เงินที่ได้จากการทำงานมาหลายปี ผมก็ได้นำไปต่อเติมบ้าน แล้วก็ซื้อพวกอุปกรณ์ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน แล้วก็พวกมอเตอร์ไซค์ คอมพิวเตอร์ แล้วก็ยังมีได้ส่งลูกเรียนหนังสือด้วยครับ จากรายได้จากการทำงาน แล้วผมก็ยังลงทุนทำบ่อซีเมนต์เพื่อเลี้ยงปลาแล้วก็กบ แล้วก็ได้นำไปขาย ที่ตลาดสดครับ เป็นรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งครับ แล้วก็ได้มีการแบ่งเก็บฝากออมที่ธนาคาร แล้วก็กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเงินออมหมู่บ้านทุกเดือนครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีเงินฝากอยู่หลายหมื่นบาทอยู่ครับ ด้านการช่วยเหลือสังคม ผมก็ได้เข้าร่วมกับชุมชน ผู้นำชุมชน ในการพัฒนาชุมชน เช่นตัดหญ้า เก็บขยะ แล้วก็ปลูกต้นไม้อยู่เป็นประจำ แล้วก็เป้าหมายในในปีต่อๆไปในอนาคตก็ก็คืออยากจะฝึกเรียนคอมพิวเตอร์ให้ชำนาญ เพื่อการทำงานในอนาคตครับผม และสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณบริษัทพัฒน์ พร็อพเพอร์ตี้ ที่สนับสนุนจ้างงาน ให้ผมมีรายได้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม แล้วก็สมาคม สอคนะครับ ที่ช่วยประสานงานการจ้างงานให้ผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายวัชระเพชรรัตน์ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนซับภูพานคำปลาหลายหนองผักแว่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่โรงเรียนซับภูพานคำปลาหลายหนองผักแว่น ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์เก้า หมู่ที่สิบตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นมีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้นสามคน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบห้าคน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ในเรื่องของการจ้างงานคนพิการนะครับ ของโรงเรียนซับภูพานคำปลาหลายหนองผักแว่นนะครับ ก็คือนายขวัญชัยไกรดวงนะครับ จุดเด่นนะครับของนายขวัญชัยไกรดวงนะครับก็คือเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบนะครับ รับผิดชอบงานมาโรงเรียนตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ทำหน้าที่ ของตนเองได้อย่างเต็มที่นะครับในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนนะครับ ด้านงานอาคารสถานที่นะครับดูแลอาคารชั้นเรียนต่างๆนะครับ จุดที่ควรพัฒนานะครับเนื่องจากนายขวัญชัยไกรดวงนะครับผู้พิการนะครับสูญเสียแขนข้างหนึ่งไปนะครับทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยได้เป็นไปด้วยความยากลำบากครับเนื่องจาก จะต้อง หยิบจับสิ่งของนะครับ ทำให้มีความลำบากนะครับที่จะ ทำงานนะครับในในบาง บาง ในบางงานนะครับ ที่ต้อง ยก ที่ต้องยกสิ่งของอะไรต่างๆนะครับ การเข้ามานะครับของนายขวัญชัยไกรดวงนะครับ ทำให้โรงเรียนนะครับ มีความสะอาดมากขึ้นนะครับการดูแลห้อง หน้าชั้นเรียนอะไรต่างๆนะครับก็ สะอาดนะครับการรับผิดชอบตามบริเวณพื้นที่อาคาร นะครับสวนหย่อมนะครับการ รดน้ำต้นไม้นะครับ ทำให้โรงเรียนนะครับมีความ สดชื่นนะครับน่าอยู่มากขึ้น นะครับสำหรับการ พัฒนานะครับ ของคนพิการในอนาคตนะครับ ก็ อยากให้มีโครงการนะครับ ความรู้ต่างๆนะครับในด้าน ของการประกอบอาชีพนะครับอาชีพเสริมนอกจาก งานประจำที่ทำนะครับ ก็มีกิจกรรม นะครับ ตามที่ องค์การบริหารส่วนตำบล หรือหน่วยงานต่างๆนะครับจัดอบรมให้ความรู้นะครับ ก็ที่ควรใจไกลดวงก็เข้าร่วมเป็นประจำอย่างสม่ำเสมออย่างเช่นงานในหมู่บ้านนะครับงานประเพณี ประจำปีนะครับก็เข้าร่วมนะครับแล้วก็ การรักษาในเรื่องของสุขภาพร่างกายครับ แล้วก็การการออมนะครับก็ปฏิบัติเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ครับ ก็ หวังว่าในอนาคตในอนาคตนะครับ การพัฒนาผู้พิการก็จะ มีการพัฒนาอย่าง เป็นปัจจุบันนะครับ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตต่อไปครับผม ขอขอบคุณบริษัท พลัส พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดเป็นอย่างสูงที่ที่ให้ ความเมตตานะครับ และสนับสนุนในการจ้างงานคนพิการในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ